กลับมาต่อกันในคลิปที่ เจ็ด นะคะ คลิปนี้จะเป็นการสอนการจำแนกสิ่งปกคลุมดินด้วยวิธี Maximum Likelihood ค่ะ ให้เราทำการนำไฟล์เข้านะคะ ไปที่ Raster เลือก Classification SUPERVISED เลือก Maximum Likelihood ค่ะ จากนั้นทำการ Add ข้อมูลเข้ามาค่ะ เราจะเลือกที่เราทำการเทรนไว้นะคะ ในส่วนแถบ Maximum Likelihood นะคะ เราจะไปดูตรงที่ Train Vector ค่ะ เราจะเลือกชั้นข้อมูลของเราทั้ง ห้า ชั้นนะคะ จากนั้น Feature Band เราจะเลือก แบนด์หนึ่งถึงแบนด์สิบสองค่ะ ไปที่แถบไว้นะคะ เราจะทำการบันทึกชื่อค่ะ แล้วก็พื้นที่ที่เราจะเก็บไฟล์นะคะ จากนั้นให้ทำการกด Run ค่ะ เปิดภาพขึ้นมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ Maximum Likelihood ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แถบด้านซ้ายมือนะคะ เราจะทำการปรับสีค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะทำการปักพินเพื่อหาค่าความถูกต้องค่ะ เราจะปักพินทั้งหมด ห้า คลาสนะคะ คลาสละ ยี่สิบ จุดค่ะ เราจะทำให้ครบหนึ่งร้อยจุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการปักพินครบหนึ่งร้อยจุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ Export มันออกมาแล้วเอาไปเทียบค่ากับ Google Earth ค่ะ เพื่อที่จะหาค่าความถูกต้องต่อไปค่ะ เราจะเลือกทั้งหมดนะคะ กด Shift แล้วเลือกบรรทัดสุดท้ายค่ะ จากนั้นให้กด Export ค่ะ เลือกพื้นที่การจัดเก็บไฟล์นะคะ กด Save ค่ะ จากนั้นเข้า Google Earth Pro ค่ะ นำเข้าไฟล์ที่เราทำการบันทึกมาเมื่อกี้นะคะ จากนั้นเปิด Snap Page Mark ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่หนึ่งกันนะคะ ตอนนี้เราได้ทำการนำพินทั้งหมดร้อยจุดมาใส่ในตารางค่าความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเราจะแบ่งคลาสทั้งหมดดังนี้ค่ะ คลาสที่หนึ่งพื้นที่เกษตร คลาสที่สองพื้นที่ดิน คลาสที่สามพื้นที่เมือง คลาสที่สี่พื้นที่น้ำ คลาสที่ห้าพื้นที่ชุ่มน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูตารางประเมินความถูกต้องนะคะ พื้นที่เกษตรของเรานะคะ มีทั้งหมดสิบหกจุดค่ะ พื้นที่ดินมีห้าจุด พื้นที่เมืองมีสิบเก้าจุด พื้นที่น้ำมียี่สิบจุด พื้นที่ชุ่มน้ำมีทั้งหมดแปดจุดค่ะ ส่วนค่าความคลาดเคลื่อนนะคะ อยู่ที่สามสิบสองทั้งแนวตั้งและแนวนอนค่ะ โดยผลรวมเฉลี่ยค่าความถูกต้องของกระบวนการ Maximum Likelihood อยู่ที่หก หกสิบแปด ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ